แนะนำแบบนี้เลยดีกว่า ถ้าได้ผิวตึงกระชับตัวนี้เลย ตึง ตึง อันนี้คือได้ความตึง ได้ความกระชับ บอกลาตีนกา บอกลาล่องแก้ม บอกลาล่องน้ำหมากนะคะต้องรูขุมขนกว้าง อันนี้ได้ความตึง แต่มันเป็นเซรั่ม พอมันเป็นเซรั่มปุ๊บเนี่ย มันจะลงลึกไปถึงชั้นผิวข้างใน มันจะลงลึกไปถึงชั้นเซลล์ผิวด้านใน และตัวนี้มีส่วนผสมของ Exosome พอมันเป็น Exosome ปุ๊บเนี่ย เรามาทำความเข้าใจแบบนี้ Exosome คืออะไร เซลล์ เซลล์หนึ่งเซลล์เนี่ย มันสามารถส่งสัญญาณไปหาเซลล์อีกเซลล์หนึ่งได้ ไอสัญญาณตัวนี้เขาเรียกว่า Exosome Exosome มีสองแบบ แบบฉีดกับแบบทา แบบฉีดไม่ได้รับอย.แต่ตัวนี้นะคะ Exosome แบบทา Exosome แบบทามีอย.รองรับนะคะ และตัวนี้ความเข้มข้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใส่มาให้เต็ม max เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาผิวไม่ firm ผิวไม่กระชับ อยากได้ผิวฟูผิวเด้ง ขวดนี้เลยเอาอยู่นะคะ Exosome เข้มข้นมากๆ